สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Layla นะครับในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Layla ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Layla นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Layla ได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Layla ได้นะครับนั่นก็คือฮายาบูสะเพราะว่าตัวละครฮายาบูสะเนี่ยสามารถเข้าถึงตัว Layla ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามี skill 2นะครับหรือว่า skill เงาของเขานะและที่สำคัญเลยนะครับนั่นก็คือ Layla เนี่ยขาตายนะครับซึ่งก็จะแพ้ตัวล้วงหนักๆอยู่แล้วนะครับทำให้ Layla เนี่ยถ้าโดนล้วงหรือว่าโดนเข้าถึงตัวแล้วเนี่ยโอกาสรอดค่อนข้างต่ำแต่ถ้าเราเอา Spell Flicker มาเนี่ยก็อาจจะยังพอรอดจากฮายาได้อยู่นะครับแต่ cooldown มันก็ค่อนข้างนานนะครับ Spell Flicker และขณะที่ฮายาเนี่ยใช้ ulti อยู่นะครับ Layla ก็ไม่สามารถที่จะทำ damage ใส่ฮายาได้ด้วยนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Layla ได้นะครับนั่นก็คือนาตาเลียนะเพราะว่าตัวละครนาตาเลียเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างไวนะและที่สำคัญเนี่ยไม่ค่อยมีคนเห็นตัวพี่แกด้วยนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยล่องหนอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ล่องหนแบบหายไปเลยนะครับก็ยังเห็นอยู่นะครับแต่มองยากนะทำให้นาตาเลียเนี่ยสามารถเข้าไปล้วง Layla ได้นะครับและ damage พี่แกนี่คืออย่างแรงนะนาตาเลียแค่ช่วงต้นเกมเนี่ยก็สามารถไล่ kill ได้แล้วนะครับและถ้ายิ่งเอา spell กำจัดไปอีกนี่คือเป็นตัวละครที่น่ากลัวมากนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือนาตาเลียเนี่ยเขามี skill 2นะครับที่สามารถบล็อกการโจมตีปกติได้นะครับถ้าเกิดว่านาตาเลียเนี่ยอยู่ในวง skill 2นะครับการโจมตีปกติของ Layla เนี่ยไม่สามารถทำ damage ใส่นาตาเลียได้นะครับแล้ว damage หลักๆของ Layla เนี่ยมาจากการโจมตีปกตินะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถเอาไว้แก้ทาง Layla ได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Layla นะครับผมไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกนะเกราะโบราณชุดเกราะใบมีดวายุพิภพ แล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Layla นะครับผมไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกนะง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Layla ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Layla นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปีแจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ add ไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ถามว่าตัวละคร Layla เนี่ยเล่นได้ไหมนะครับในซีซั่นนี้นะจริงๆก็เล่นได้นะครับแต่ถ้า Layla เนี่ยโดนอีกทีมหนึ่งล็อกเป้านะครับโอกาสรอดเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับก็อย่างที่เรารู้นะครับว่า Layla เนี่ยขาตายมากๆนะครับมี flick ก็จริงนะครับแต่ถ้าเขาโถมจริงๆเนี่ยแค่ flick เนี่ยมันไม่รอดนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ Layla เนี่ยมี damage กับระยะการโจมตีที่ไกลนะครับ แล้วตอนนี้เรายืนเลนชนกับหวานหวานนะครับเพราะว่าหลุดแบน ลืมแบนนะครับไปแบนตัวอื่นแทน
高速？
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นแบนตัวล้วงหนักๆนะครับ
何
ฟังโก้เขาอยู่เลนกลางนะครับไม่มีใครขึ้นมาช่วยหวานหวาน ปูทองตัวแรกน่าจะเป็นของเรานะครับ
ここは私の秘密基地。誰にも言わないでね。
รีโทเกิดครับ
最後はシングル。当たり前でしょ。
ทางอื่นยังล้าไปได้อีกนะ หวานหวานมีการแช่เลนซะด้วย
たかがテストマッチよ。
เขากะจะไม่ให้เงินเราเลยนะครับ
私が緊張するわけないじゃない。威力者の使命。全人類を守ることに決まっているでしょ。
ดูอยู่ฟาร์มบะม่วงครับเดี๋ยวเราช่วยเขาตีกิ้งก่าครับจะได้เร็วๆหน่อย
1位を奪い返すわよ。
อามอนมา ต้องรีบเก็บปูครับ แต่น่าจะไม่ทันละ เขามาถึงแล้วครับ
私のマジックガンからは逃げられないわよ。
ผมไม่ได้นะเขาได้ หวานหวานเจ็บ
どう思われているのかってそんなに大事？
แล้วใส่ขอบล่าใครขึ้นมาครับเต็มไปหมดเลย โอ้โหเลือดเขาโลกันหมดแล้วครับ อย่างน้อยต้องสักตัว ดีนะที่อาร์มอนเขาไม่มีอันติไม่งั้นผมก็ไม่น่าจะรอด
外の世界に興味なんてない。
โอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้หวานหวานเขารอเราอยู่แล้วนะครับเล่นกดกระตุ้นมาอย่างมั่นใจ แล้วคาโตเราอันติเข้าไปในป้อมครับ อีกฝั่งนี่คือเจ็บหมดเลยนะครับ เลือดเหลือกันแค่นิดเดียวเองแต่ไม่ได้ หวานหวานเอาปูทองไปแล้ว
最強の威力者は
เต่าเราคนน้อยนะซูโย
もちろん私よ。
The enemy has slain the turtle.
เรียบร้อยฮะซูโยโดนปิดเพื่อนเราเพิ่งเกิดกันนะครับ ยังได้อัลมอนด์กลับมาถือว่าดีนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
破壊者は私が倒すわ。
ผมยอมจ่ายอันติเลยเพราะว่ารถเข็นทองเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วมีฟังโก้ขึ้นมา
気持ちは嬉しいけど、一人の方が好きだわ。
มีปูทองเกิดไม่รู้ว่าจะล้าได้หรือเปล่า
私の制服どう？
ฟังโก้ลงไปกลาง
自分でアレンジしたのよ。
安心して。
น่าจะได้ปูทองครับ
卑劣な破壊者は私を傷つけられるわけないわ。
ไซขอบโดนเก็บ ตอนนี้ยังไม่เจออาร์มอนนะครับ
照準を合わせているの。
อ๋อเจอแล้วเขาตีหินอยู่เห็น
邪魔しない。
skill แวบๆ เดี๋ยวเคลียร์ creep เสร็จผมต้องกลับไปบนนะครับ
一緒にトレーニング？ごめんね。
ได้ไหมเพื่อนสู้โย
また今度にしましょう。
แล้วเจ็บจัด โอ้โหสู้โยเอาจัดครับโซโล่หวานหวานตอนแรกนึกว่าหวานหวานเขาจะหนีทันแต่สุดท้ายไม่รอดนะครับ
怖い。私の後ろに隠れてもいいわよ。
เดี๋ยวเจอฟังโก้ครับอย่างนี้ได้แน่นอนครับ แล้วไซคอบเราโดนอีกแล้วครับอามอนอยู่กลาง
ここは私の秘密基地。
ผมยังไม่ตีป้อมนะครับ
誰にも言わないでね。
เหมือนยังไม่มีใครมา เต่าใกล้จะเกิด
最強の威力者は、もちろん私よ。
โอ้โหเรียบร้อย skill หนึ่งไม่โดน ต้องยอมจ่าย flick ไม่งั้นไม่รอดนะครับ
発射！
อย่างน้อยหวานๆก็เจ็บนิดนึง
どう思われているのかって
ตังเรายังน้อยอยู่นะครับ
そんなに大事？
หวานๆน่าจะลงไปแล้วนะครับ ติ๊กบอกเพื่อนซะหน่อย
気持ちは嬉しいけど、一人の方が好きだわ。
ตอนนี้อยู่กลางครับหวานๆ ไม่รู้ว่าป้อมกลางจะโดนหรือเปล่านะครับ เหมือนจะไม่เข้าป้อมกลางครับ แล้วหวานๆขึ้นมา
安心して。卑劣な破壊者は私を傷つける。
ดีนะตอนแรกเกือบตีป้อมไปแล้วถอยกลับมาก่อนครับ ถ้าตีป้อมอยู่นี่หวานๆเล่นแน่นอน
高速？何それ。
อามอนกับฟังโก้อยู่กลาง ฉางเอ๋อก็กลางครับ แต่อามอนหายไง พอแล้วครับ
一緒にトレーニング？
จริงๆอยากได้คีปอีกตัวหนึ่งนะ
ごめんね。
แล้วมาจริงๆด้วยครับอามอน
また今度にしましょう。あ、邪魔しない。
ตอนนี้เรายังไม่มี flicker นะครับอาจจะเล่นลึกมากไม่ได้ แต่เงินผมเริ่มมาละ ฉางเอ๋อลึกเกินไปหรือเปล่า โอ้โหเจอฟังโก้
怖いなら
ถ้าไม่เจอฟังโก้นี่น่าจะเข้าฉางเอ๋อได้นะครับ
私の後ろに隠れてもいいわよ。
อามอนอยู่เลนบน
外の世界に興味なんてないわ。
น่าจะเอาปูไปแล้ว อ้าวแล้วโดนนะอามอน
そんなしてないわよ。
ข้างล่างโดน 2-1
破壊者は私が倒すわ。
ผมดันป้อมบนยาวๆครับไม่มีใครอยู่บนเลย ป้อมกลางน่าจะได้ครับ
Your team destroyed a turret.
เดี๋ยวได้ป้อมบนเสร็จก็ไปเอาเต่าต่อนะครับ
最後は人類が勝つ。当たり前でしょ。
Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Beware of ambush.
ไม่รู้อามอนมาหรือเปล่านะ
私のマジックガンからは逃げられないわよ。
เจออามอนแล้วครับมากันครบเลย แล้วมากันเยอะจัด หวานๆไม่ทันได้แอนตี้ครับ
私
แล้วไหลยาวต่อได้ครับ
自分でアレンジしたのよ。
ทีมเขาเล่นกันสุดเกินนะครับเมื่อกี้จะเข้าไฟทีนึงนี่เขาเข้าพร้อมกันมากนะครับ แต่หวานๆนี่อาจจะสุดไปหน่อย
たかがテストマッチよ。私が緊張するわけないじゃない。
เอาให้ป้อมกลางระเบิดพอครับ นี่ถ้ายิงหนึ่งโดนนี่มีสิทธิ์ได้คิวเพิ่มนะครับ ป้อมบนกับป้อมกลางเขาระเบิดไปเรียบร้อยครับ
威力者の使命。全人類を守ることに決まっているでしょ。
แล้วหวานหวานมาสุดอีกแล้ว
気持ち
อัลมอนอีกตัว
人ターゲット
โอ้โหไม่ตาย โอเคครับแต่ขอฟิกเก็บให้
Our turret has been destroyed.
ไม่น่ารอดครับ ฟิกก็ไม่มีแล้วครับ อย่างนี้หลอดอีกตัวได้นะครับเพราะว่าใกล้เกิดแล้ว
1位を奪い
หวานหวานอยู่เลนบนผมไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าหลอดจะเกิด แล้วเจออามอน โอ้โหซุโยเกือบตุย
どう思われているのかってそんなに大事？
แล้วดึงไหมฟังโก้ ผมฟิกเอาชัวร์ไว้ก่อนครับหลอดเกิด
私の制服どう？自分でアレンジしたのよ。
อยากเข้าไปยิงนะ
私のマジック眼からは逃げられないわよ。たかがテストマッチよ。私が
เปิดหลอดเลยครับ ตอนนี้ damage พอแล้วครับเหลือแค่การเอาตัวรอด มงกุฎอาจจะช่วยเราได้นะครับออก item ไว้การตัวเองสักหน่อยนึงนะครับ
外の世界に興味なんてないわ。
รอหลอดมาครับแล้วก็ค่อยเล่น
そり覗いたりしてないわよ。
เอ้ามีคนโดนตบ เรียบร้อยครับแต่ขอบ แล้วอามอนเขาเข้ามาจะล้วงสุด อย่างดีที่เราแรง
照準を合わせて邪魔しないで。
หลอดมาแล้วครับตีป้อม
怖いなら私の後ろに隠れてていいわよ。
เล่นมากไม่ได้ครับ flicker ก็ไม่มี
ここは私の秘密基地。誰にも言わないでね。
แต่เงินเรานำอยู่เยอะนะครับ 5,200
最後は人類が勝つ。当たり前でしょ。
แล้วฟังโก้ยังไม่ดึง
破壊者は私が倒す。
ต่อได้นะครับ ยิบเข้าครับยิงป้อม และอาร์มอนจะเอาสุด
安心して。卑劣な破壊者。
ช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับมงกุฎนะเอาไว้ใช้ตอนที่เราไม่มี flicker นะครับ นึกว่าจะต้องรอหลอดอีกตัวแล้วนะครับแต่เขาดันมาเล่นลึกแล้วก็โดนเขาโตโดดสวนนะครับ ฟังโก้นี่คือโดนคนแรกเลยนะ แล้วตอนนี้เจอฉางเอ๋อ top 10ซะด้วย ตอนนี้ค่า11นะครับตาย1แล้วก็ assist 5นะครับตอนนี้ทำ damage ไป 70,000 ตีป้อมไป 15,000 แทงไป 26,000 แล้วก็เข้าร่วม fight 62% นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.